กิ๋นยาเบาหวานแล้วมันยังมาน้ำตาลต่ำนี่ ก่อนบ่กิ๋นเนี่ย ก็ยังบ่มีความฮู้สึกแบบว่าจะเป๋นปี้เป๋นลมเลย เภสัชเฌอเอมก็คงจะต้องบอกก่อนนะคะว่า ท่านใดก็ต๋ามนะคะ ตี้ว่าได้รับการวินิจฉัยแล้วนะคะว่าคุณน่ะเป๋นน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ คุณหมอก็จะเริ่มหื้อยานะคะ ยามีคุณสมบัติในก๋านจ้วยลดระดับน้ำตาลนะคะทุกคน ฉะนั้นเขาก็เข้าไปลดน้ำตาลนะคะ แล้วทำไมคุณกิ๋นยารักษาโรคเบาหวานแล้วน้ำตาลถึงต่ำ ก็ต้องผ่อพฤติกรรมของคุณตวยละค่ะว่า เอ๊ะ กิ๋นคาร์โบไฮเดรตตรงเวลามันก่อ กิ๋นยาตรงเวลาก่อ ควบคุมเกี่ยวกับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตวยก่อ หรือว่าคิดว่าได้รับยาตี้ลดน้ำตาลแล้ว ก็บ่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะหยังก็ได้นะคะทุกคน อันนี้คือไม่ใช่นะคะทุกคน แม้กระทั่งคุณจะเลือกเอาผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสักตั๋วนึ่งเข้าสู่ร่างกายนะคะ เภสัชเฌอเอมก็แนะนำว่าให้เลือกเป็นชนิดที่ว่าไม่มีการเติมน้ำตาลเข้าไปจะปลอดภัยมากกว่าสำหรับท่านใดที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง และได้รับการวินิจฉัยแล้วนะคะ แม้กระทั่งคนตี้ว่าสุขภาพดี อยากจะดูแลสุขภาพ คุณก็ควรจะต้องเลือกเป๋นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตี้ว่ามันบ่มีน้ำตาล จะเหมาะสมต่อสุขภาพของคุณมากกว่านะคะ ยกตัวอย่างตั๋วนี้นะเจ้า เนี่ย เปิ้นก็จะเขียนไว้เลยว่าไม่เติมน้ำตาลทราย จะอี้นะ เนาะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ฉะนั้นนะคะ ใครพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการคุมน้ำตาลกับเภสัชเฌอเอมนะคะ พิมพ์คำว่าปรับเปลี่ยนใต้โพสต์นี้หน่อยค่ะ